สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตาทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยด้วยนะคะ วันนี้นะคะน้องเตงเลื่อนเข้าไปเจอคลิปวิดีโอของพี่ท่านหนึ่งนะคะที่ ได้ส่งให้กับน้องตุ๊กเข้ามาทางไลน์นะคะเป็น เอฟ ซี คนไทยนี่แหละก็คือส่งเข้ามาให้น้องตุ๊กนะคะอยากมี เอฟ ซี บอกว่าอยากให้น้องตุ๊กทำคลิป reaction อ่ารถไฟบ้าง เอ็ม อาร์ ยู นะคะทุกคนเอ้ย เอ็ม อาร์ ที โอ้ยอุตส่าห์ตั้งใจเว้าก็ยังเว้าผิดเนาะ เอ็ม อาร์ ที นะคะเป็นรถไฟที่ ข้าม แม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแม่น้ำที่ใหญ่มากๆเลยนะคะเป็นแม่น้ำที่ แบบผ่านพวกกรุงเทพขนาดตรงที่น้องตุ๊ก อยู่แถวกรุงเทพเนี่ยก็ยังใกล้กับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะทุกคนน้องเตียงยังแบบไม่เคยได้ไปสัมผัสเลยแบบยังไม่เคยแบบไปถ่ายจริงจังๆเลย อ่าแล้วก็น้องเตียงอยากรู้เหมือนกันว่ารถไฟที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานี้จะเป็นยังไงนะคะแต่ขอบอกเลยนะคะว่าที่ไทยอ่ะ สะดวกมากๆเลย อ่าสะดวกสะดวกทั้งทางบกแล้วก็ทางน้ำด้วยนะคะทางบกก็จะเป็นรถแท็กซี่มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถประจำทางอะไรประมาณนี้ส่วนทางน้ำก็จะเป็น อ่า ทางน้ำหรือเปล่าใช่ไหมเออแม่นแล้วก็จะเป็นรถไฟบอสายสีเหลืองสายสีฟ้าสายสีเขียว แต่มันมันมีหลายสายคือแบบ มันดีอ่ะทุกคนคืออำนวยความสะดวกมากๆแถมราคาก็ถูกด้วยนะคะราคาไม่แพงด้วยซึ่งเตงยังไม่เคยขึ้นนะแต่ว่าฟังจากพี่ๆที่เคยขึ้นเคยอ่าเคยขึ้นมาก่อนนะคะก็เขาก็บอกว่ามันเร็วทันใจดีนะแถมราคาก็ไม่แพงด้วยก็จะออกตามเวลามีหลายเวลาให้ออกอันนั้นนี่ด้วย ถ้าไปตอนกลางคืนก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ธรรมชาติความสวยสดงดงามของกรุงเทพด้วยนะคะถ้าไปตอนกลางเว้นก็จะเห็นหลากหลายอย่างนะคะอืมพูดแบบนี้ตัวเองก็อยากไปเลยนะคะอยากเห็นอยากไปถ่ายคลิปอยากไปรีวิวดูว่าเอ้ยมันเหมือนคำกับมันมันมันเหมือนที่ พี่ๆเขาเล่าให้ฟังจริงไหมนะคะแต่ว่าวันนี้ก็จะมารีวิวดูนะว่าเออจะเป็นยังไงก็คือจากทำการคลิป reaction นั่นเองทุกคน ถ้าใครเคยไปมาแล้วก็อย่าลืมถ่ายวิดีโอส่งให้น้องตุ๊กดูด้วยนะคะว่ามันเป็นยังไงบรรยากาศแล้วมันนั่งยังไงนะคะ แต่เขาบอกเลยนะคะว่า เคยเห็นคนลาวมารีวิวนะว่ามีการที่นั่งมีที่จับนะคะแล้วก็อุ้ยได้ลอดอุโมงค์ก็จะมืดๆอยากอยากเห็นอยากเห็นบ้างทุกคนแต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมน้องเตงก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปเจ้าของช่องด้วยนะคะว่า อ่าคลิปนี้เป็นคลิป reaction นะคะจากคำร้องขอของ เอฟ ซี ฝั่งไทยนะคะบอกว่าอยากให้น้องตุ๊กทำคลิป reaction คลิปนี้จังอยากให้พี่น้องคนลาวได้ดูนะคะก็ไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงบ๊ายบาย
นะครับวันนี้เราจะพานั่งรถไฟฟ้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทุกคน เราจะยกตัวอย่างจาก เอ็ม อาร์ ที สนามชัยไปสถานีบางซื่อนะครับทุกคนจะพาดูแบบวิวสวยๆริมแม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคนหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยมีเวลามานั่งอะไรเงี้ยวันนี้เราก็จะถือเป็นโอกาสที่จะถ่ายให้ทุกคนชมบรรยากาศนั่งรถไฟฟ้าในเมืองไทยรถไฟฟ้าในเมืองไทยค่อนข้างที่จะสวยมากครับทุกคนเดี๋ยวยกตัวอย่างดูจากสถานีตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้คือมิวเซียมสยามนะทุกคนหลายๆคนน่าจะรู้จักนะตั้งอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที สนามชัยนะทุกคนอันนี้ก็เป็นบันไดเลื่อนกลางแจ้งนะทุกคนหลายๆคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าบันไดเลื่อนกลางแจ้งมันจะปลอดภัยเหรอไฟจะดูดไหมน้ำจะท่วมไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะอธิบายตรงนี้ให้เข้าใจนิดนึงก็บันไดเลื่อนกลางแจ้งเนี่ยที่จริงมันต่างประเทศเขาใช้งานมาหลายประเทศแล้วทุกคนแต่เมืองไทยเพิ่งมีนะครับทุกคนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะแล้วก็ระบบกันน้ำสาดเนี่ยเขาก็จะมีกระจกบังทุกคนเห็นไหมฮะ ทำกระจกบังล้อมรอบระบบเขาเซตไว้หมดแล้วส่วนความปลอดภัยก็สามารถกันแดดกันน้ำแล้วก็กันหิมะด้วยนะครับทุกคนแต่พอดีว่าเมืองไทยไม่มีหิมะนะฮะ ส่วนน้ำที่ทะลักออกมานะครับตามข้อมูลก็บอกว่ามันจะมีตัวระบายน้ำอยู่ใต้บันไดเลื่อนก็หมายความว่าถ้าน้ำท่วมอะไรเงี้ยมันก็จะมีตัวระบายอยู่ด้านล่างทุกคน นี้เราก็เข้ามาสู่รถไฟใต้ดินแล้วนะครับหรือว่า เอ็ม อาร์ ที สนามชัยนะทุกคน เนี่ยทุกคน อย่าให้ดูบันไดเลื่อนนะด้านล่างนี่คือแบบมีตัวระบายน้ำอยู่นะทุกคนคนสร้างก็เก่งมากนะครับโอเควันนี้เราจะถ่ายทำไปด้วยแล้วก็พูดบรรยากาศไปด้วยนะผมตอนนี้เราก็จะลงสู่ชั้นใต้ดินแล้วนะครับทุกคนสถานีสนามชัยเป็นหนึ่งในสถานีที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะทุกคนการออกแบบก็แบบทรงไทยๆอ่ะสถานที่ที่เราถ่ายทำอยู่นี่เป็นประเทศไทยนะทุกคนย้ำอีกทีว่าเป็นประเทศไทย
คนไทยส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว
หลักการการซื้อตั๋วก็เหมือนเดิมมีสองช่องทางใครที่เป็นนักท่องเที่ยวหรือว่ามาเที่ยวอะไรเงี้ยก็สามารถไปซื้อตั๋วที่ ticket พนักงานได้นะก็สามารถสอบถามข้อมูลเบื้องต้นได้หมดเลยว่าจะไปไหนอะไรยังไงนะผมสามารถติดต่อได้นะเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำสถานที่ที่เราจะไปได้นะเดี๋ยวเราจะต่อคิวตรงนี้นะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นตู้ขายตั๋วอัตโนมัติรุ่นใหม่นะรุ่นใหม่สามารถสอดได้ถึงแบงค์พันเลยนะทุกคนแบงค์ห้าร้อยก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะไปที่สถานีบางซื่อนะฮะ สามสิบแปดบาทเราก็สอดแบงค์ไป เงินก็จะทอนมาเป็นเหรียญแบบนี้นะทุกคน ไม่ทอนเป็นแบงค์นะทอนเป็นเหรียญนะฮะ อันนี้ก็เป็นเครื่องตรวจอาวุธนะทุกคนถ้าเราไม่มีอาวุธเราก็เข้าไปได้เลย เหมือนเดิมแตะเข้าไปเลยนะผมตรงสีน้ำเงินนี้นะ โอ้โหสถานีสวยมากเห็นไหมฮะอารมณ์แบบอยู่เหมือนอยู่ในวังเลยอ่ะ อันนี้ย้ำอีกทีนะเป็นรถไฟฟ้าเมืองไทยนะทุกคนเราไม่ได้อยู่เมืองนอกนะทุกคนเห็นไหมฮะเนี่ยมีคนมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย วัสดุก่อสร้างเขาแบบดูหรูหรามาก โอเคเดี๋ยวเราจะลงบันไดเลื่อนลงไปใต้ดินนะ สถานีสนามชัยชานชาลาเขาจะอยู่ชั้นเดียวกันนะแต่เป็นสองฝั่งแบบนี้นะครับทุกคนเห็นไหมฮะ สองฝั่งแบบนี้โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะอธิบายแผนที่ตรงนี้ให้ทุกคนเข้าใจนิดนึงนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่สนามชัยนะทุกคนอันนี้เป็นแผนที่ของชานชาลาสองนะสถานีที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาของรถไฟ เอ็ม อาร์ ที สีน้ำเงินนะครับจะอยู่ระหว่างสถานีบางโพกับสถานีบางอ้อนะทุกคนเห็นไหมฮะคือแม่น้ำมันจะอยู่แบบเนี้ยแล้วรถไฟมันก็จะข้ามประมาณเนี้ย ถ้าเราอยู่ตรงนี้เราไปชานชาลาสองมันจะอ้อมนะเดี๋ยวเราจะไปชานชาลาหนึ่งกันนะโอเคอันนี้แผนที่ชานชาลาหนึ่งนะทุกคนตอนนี้เราอยู่สนามชัยอ่าเราจะไปเปลี่ยนขบวนท่าพระแล้วเราก็วิ่งมา อ่าเส้นบางพลัดบางอ้อก็มาลงบางซื่อเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเส้นนี้ที่จริงไปได้สองชานชาลาเลยนะครับทุกคนแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่า เอ็ม อาร์ ที เป็นสถานีลักษณะเป็นตัวสระเอทุกคนเห็นไหม หรือว่าตัว คิว ภาษาอังกฤษนะทุกคนก็ให้ทุกคนคำนวณเอานะครับว่าฝั่งไหนอ้อมใกล้ฝั่งไหนอ้อมไกลก็สามารถเลือกได้เลย อันนี้ขบวนก็จะมาจอดนิ่มๆแบบนี้นะเราก็สามารถยืนรอตรงเส้นเหลืองนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับถ้าไม่มีคนเดินสวนมาเราก็เข้าสถานีไปได้เลย
สถานีต่อไป สถานีอิสรภาพ Next station อิสรภาพ
ตอนนี้เราอยู่ระหว่างสถานีสนามชัยไปสถานีอิสรภาพนะตอนนี้เราอยู่บริเวณใต้แม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคนคือเขาเจาะลึกลอดใต้แม่น้ำไปทีนะเจาะแบบลึกกว่าน้ำอ่ะนะครับผม เป็นยังไงบ้างฮะบรรยากาศเป็นอุโมงค์แบบนี้นะทุกคนเห็นไหมนะ เราจะมองไม่เห็นด้านนอกนะเพราะว่าเป็นกระจกมืดนะ อันนี้เราก็พ้นลอดใต้แม่น้ำมาแล้วนะครับก็จะโผล่ตรงสถานีอิสรภาพแบบนี้นะทุกคนเห็นไหม
สถานีอิสรภาพ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
อันนี้ก็กำลังจะมุ่งหน้าสู่สถานีท่าพระเดี๋ยวจะเราจะโผล่ขึ้นบนดินโผล่ลอยฟ้านะครับ
สถานีท่าพระ ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสถานีจรัญ สิบสาม และสถานีบางซื่อที่ชานชาลาหมายเลขสามและชานชาลาหมายเลขสี่ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็เราจะขึ้นสู่ยกระดับแล้วนะครับเดี๋ยวดูจังหวะที่มันจะโผล่ตรงบนดินนะทุกคนว่ามันจะโผล่ในลักษณะไหนนะทุกคนตอนนี้เราอยู่ใต้ดินแล้วฮะเราจะขึ้นสู่ด้านบนแล้วฮะเห็นไหมฮะเริ่มเห็นแสงสว่างเห็นไหมครับทุกคน ตอนนี้เราขึ้นมาสู่ยกระดับแล้วนะครับผม เนี่ยเป็นการสร้างที่ทันสมัยเห็นไหมฮะ ว้าว เมื่อกี้ยังอยู่ใต้ดินอยู่เลยนะครับตอนนี้เราก็เป็นรถไฟฟ้าลอยฟ้าแล้วนะครับผมอันนั้นก็จะเป็นเส้นที่จะต่อไปจรัญเห็นไหมฮะเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนขบวนตรงท่าพระนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราก็จะลงสถานีท่าพระนะครับผม
ท่าพระ Station
โอเคครับผมใครที่ออกจากขบวนฝั่งชานชาลาหนึ่งมาแล้วให้ทุกคนขึ้นบันไดเลื่อนไปได้เลยก็จะเจอบันไดเลื่อนเลยนะครับผมเห็นไหมฮะ รถไฟฟ้ามุดดินก็ได้ลอยฟ้าก็ได้แล้วก็จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้เหมือนกันนะผมไม่มีอะไรขัดขวางการเดินทางการเชื่อมต่อรถไฟฟ้าในกรุงเทพได้นะครับผมพอทุกคนขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับผมก็จะมีชานชาลาอยู่สองฝั่งแบบนี้นะครับทุกคนจะเป็นชานชาลาสี่นะครับที่เปิดให้บริการนะครับส่วนชานชาลาสามจะงดให้บริการหรือว่าจอดสแตนบายไว้แบบนั้นสามารถดูง่ายๆเลยฝั่งไหนที่มีคนเราก็มายืนรอฝั่งนั้นได้เลย
สถานีต่อไป สถานีบางขุนนนท์ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
อันนี้ช่วงตีโค้งของรถไฟฟ้านะครับทุกคน
ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟรฟทได้ที่สถานีนี้
นี่นะครับดูบรรยากาศนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ด้านบนนะด้านล่างก็จะเป็นถนนลอดใต้ดินนะทุกคนเห็นไหมฮะ ใครขับรถมาก็สามารถลอดลอดใต้อุโมงค์ไปได้เลยประเทศไทยนี่เป็นเมืองที่สวยเหมือนกันนะครับผม นี่ก็ด้านล่างก็จะเป็นเมืองนะครับผมหมดปัญหารถติดนะครับรถไฟฟ้าไม่มีไฟแดงนะครับนอกจากขบวนจะเสียอะไรก็ว่าไปนะครับพาชมวิวสวยๆนะครับเมืองไทยนะครับทุกคนอันนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ เห็นไหมฮะแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมสวยนะครับมองมุมนี้สวยเลยนะฮะว้าว โอ้โหน้ำลงเยอะมากครับทุกคนเห็นไหมฮะ โอ้น้ำลงอ่ะเห็นหินเลยอ่ะ โหวิวน้ำกว้างมากอ่ะ มีเรืออะไรด้วยนะครับทุกคนเห็นไหมฮะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้กันนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวดูนะครับทุกคนนี่มุดลงใต้ดินแล้วนะครับผมเห็นไหมฮะโอ้โหวันนี้คลิปนี้ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ครบจบในคลิปเดียว
เออก่อนอื่นเลยน้องเต็งต้องขอบคุณเจ้าของคลิปนี้มากๆเลยนะคะ ที่ได้ไปถ่ายแล้วก็รีวิวนะคะ ให้กับ เด็กบ้านนอกคนนี้นะคะ ได้เข้าดูแล้วก็ได้เข้ารับชมด้วย แล้วก็คนลาวทุกท่านที่ยังไม่ทันได้ดูนะคะน้องเตงเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่เคยขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งนะคะ ที่ส่งมาให้น้องตุ๊กดูก็ขอบอกเลยนะคะว่าชื่นชมและชื่นชอบมากๆเลย เกี่ยวกับประเทศไทยในการสร้างอ่าสิ่งใหม่ๆขึ้นมาเพื่อความสะดวกสบายต่อกับประชาชนในการเดินทางทางบกทางน้ำนะคะ แล้วก็อ่าไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือด้วยน้องเตงก็ต้องขอบคุณคนไทยมากๆเลยนะคะ ที่อ่ารักเอ็นดูเมตตาสาวลาวแล้วก็พี่น้องทางสปปลาวนะคะ ก็ ดีใจที่ประเทศไทยใจดีแบบนี้นะคะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวตีขอตัวลาไปก่อนนะคะยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจคลิปของน้องตุ๊กด้วยนะคะ ไว้น้องตุ๊กเองมีโอกาสมีเวลาน้องเตงจะไปลองขึ้นดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะน้องเตงก็อยากจะ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาประเทศไทยที่อยู่กรุงเทพก็อยากจะลองไปดูว่ามันจะเป็นยังไง โอเค ทุกคนเดี๋ยวเต้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย